จินตนาการถึงวัตถุต่างๆที่เรา เจอที่เราพบเห็นว่ารอบตัวเรามีวัตถุอะไรบ้างที่อยู่ใกล้ตัวเราตอนนี้ ข้างๆตัวเราใกล้ๆตัวเราตอนนี้มีอะไร สมุด หนังสือ ปากกาลิควิดโต๊ะเก้าอี้ พัดลมใช่ไหมคะ แล้วครูมีภาพให้เราดูสามภาพ ให้เราพิจารณาว่าภาพที่ครูให้ไปมันคืออะไร มีลักษณะเป็นอย่างไรสามสิ่งนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ พิจารณา วิเคราะห์ออกมาว่า ลักษณะของสามสิ่งนี้ เป็นอย่างไรเขียนมาเธอมองเห็นอะไร ในภาพ คิดวิเคราะห์พิจารณา สามภาพนี้ มองเห็นเป็นยังไงบ้าง คิดว่ามันเป็น ในแบบไหน มองเห็นเป็นควัน เป็น ของเหลว เป็นก้อนแข็งๆเรียกรวมกันว่าอะไร
ธรรมชาติสสาร
สารหรือสสารใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะจ๊ะ
ครับครู
เรื่องอะไรเคนโด วันนี้เรียนเรื่องอะไร
สถานะของสาร
เรื่องอะไรคะเคนโด สถานะ ของสาร ซึ่งสารสามตัวนี้มีกี่สถานะ
สาม
ควันอยู่ในสถานะ
แก๊ส
น้ำ
ของเหลว
ก้อนหิน
แข็ง
จับคู่กับเพื่อนซิว่าสิ่งที่เธอเขียน วิเคราะห์ออกมาจะเหมือนกันไหม คู่ของเธอจะเหมือนกันไหมอ่ะเลื่อนโต๊ะเข้าไปหากันค่ะ ให้นักเรียนจับคู่วิเคราะห์ลักษณะของสารที่กำหนดให้ อะไรคะ เมื่อวานคุณพูดแล้วใช่หรือไม่ ใบงานที่ให้ไปงานกลุ่ม ให้พิจารณาว่าสารทั้ง10อย่างนี้ อยู่ในสถานะไหนโดยทำเครื่องหมายถูก ตรงสถานะของสารชนิดนั้น อย่างเช่นข้อที่1อ่านว่าอะไรคะ หมอกจากภาพหมอกอยู่ตรงไหน
หมอ
ข้อที่1หมอกอยู่ในสถานะไหนติ๊กถูกช่องนั้น รอกลุ่มอื่นก่อน
ยังไม่ได้ทำพูดก็ทำไปพูดไปทำไป
เพื่อนบอกกูพูดไป เพื่อนก็ทำไป กลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ไม่ได้ทำเหมือนกันเลยอ่ะ
เสร็จหมดแล้วทีนี้มือลง เอามือลง เดี๋ยวจะให้ นำเสนอของแต่ละกลุ่มว่าในแต่ละข้อแต่ละกลุ่ม วิเคราะห์ว่าสารตัวนั้นอยู่ในสถานะไหนบ้าง
เป็นแก๊สนมเป็นของเหลวเหรียญเป็นของแข็ง ไอน้ำเป็นแก๊ส
ตัวแรกข้อแรกเลยคะ หมอกเป็นสถานะของสารของแข็งของเหลวหรือแก๊ส ทุกคนลงความเห็นว่าหมอกเป็นแก๊ส ข้อสอง
น
คืออะไรคะ นมเธอดูภาพตามนม อยู่ในสถานะไหน
ของเหลว
อ้าวทีละข้อตรงนี้ได้กี่ข้อคะถูกกี่ข้อ 9 9
แปดแปด
ผิดข้อไหนคะ
ข้อ ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำได้อะไร
แปดค่ะ
8ค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ อย่างน้อยก็ถูกหนึ่งกลุ่ม สารแบ่งออกเป็นกี่สถานะนะ สามสถานะได้แก่
ของแข็งของเหลวแก๊ส
ของแข็งของเหลวแล้วก็ สรุปแล้วเราแยกได้แล้วใช่หรือไม่ว่าสารที่เราเจอหรือวัตถุที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี้ยมันอยู่ในสถานะอะไร